นี่นะคะ ความเตรียมพร้อมของปีนี้กำลังจะไถพื้นที่นะคะไว้ อืม เดี๋ยวก็ต้องมารื้อกรีนเฮาส์ออก <laughs> รื้อต้นรื้อไม้ออกค่ะ ก็ไถที่ดินเตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คือทางที่แบบว่าจะทำเป็นร่องน้ำ โอ้ยไถไว้แบบนี้ มันก็ต้องกลับมาไถอีกสักรอบแหละปุ้ยว่า ฝนกำลังรินเลย คะน้าแรดิชดูท่านผู้ชม แรดิชมันก็กำลังติดหน่วยน้อยๆมันบ่มีปุ๋ยใส่ นี่นะคะ ออกดอกเต็มเลยเนี่ย ถั่วลันเตา อันนี้ถั่วลันเตาแบบกินเม็ดนะ ตรงนั้นยังไม่ทันออกดอกเพราะว่าปลูกหลัง แต่ว่าเราสิต้องเฮ็ดค้างให้มันขึ้นแหละค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มาเด้อค่ะ มากินตำซั่วนำกันค่ะ ตำซั่วใส่เห็ดหูหนูนะคะ ผักก็มีหมากกระถินแล้วก็ผักสลัดค่ะ กินอ่างอยู่สเปนนี่นะคะ ไก่ย่างกับข้าวเหนียว ก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่แล้วนะคะ ว่าปกติปุ้ยนะคะ กิน ปุ้ยก็มากินแต่แนวเดิมๆนี่แหละ เมนูก็คือพวกตระกูลตำแล้วก็พวกน้ำพริกผักค่ะ กินซ้อนส้อม <laughs> มันก็กินได้ค่ะนะคะ อืม แต่รู้สึกว่ามันจะขัดขัดไหม มันไม่ถนัด อันนี้ก็ถือว่าเป็นการตอบนะคะ เอฟ ซี นะคะ ที่เมื่อก่อนนะคะ คอมเมนต์ให้กันตลอด ปกติถ้ากินข้าวนอกบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้ช้อนส้อมอยู่แล้วแหละนะคะ เมนูบางเมนูมันก็ เนาะ มันก็สิใช้มือจกบ่ได้ละ ทำยังไงเราจะปลูกต้นกระถินได้ อันนี้มีแต่เพื่อนส่งมาให้นะคะเนี่ย ไปว่าถ้าเพาะต้นกล้าให้มันแข็งแรงเนาะ มันจะเลี้ยงรอดอยู่ดอก และผลสุดท้าย <laughs> กินข้าวเหนียว อันนี้เป็นไก่บ้านนะคะ อืม อืม ร้อน ส่วนตัวปุ้ยก็สบายดีนะคะ ก็ใช้ชีวิตเดิมๆนะคะ ตามประสาปุ้ยนี่แหละ ว่างอยากอัดคลิปปุ้ยก็อัด ช่วงนี้ก็ ไถที่ ดอกมันจะมีความฝาดหน่อยๆ จัดๆนะ กินกับส้มตำรสจัดคือเข้ากันมาก ส่วนที่ถามถึงทางบ้านนะคะ ทางบ้านก็สบายดีค่ะ ต่างคนก็ต้องดิ้นรนทำมาหากินไปนะคะ ส่วนขาร้อนก็ทำงานอยู่แถวบ้านนั่นแหละ ทิ้งให้อยู่บ้านคนเดียวค่ะ คนอื่นๆก็ดิ้นรนอยู่ในเมืองใหญ่นะคะ บ่กลับบ้านดอก เอฟซี อยากให้ปุยกินกับช้อนกับส้อมให้เบิ่ง ปุยก็กินให้เบิ่ง โอเคค่ะท่านผู้ชมวันนี้ปุ้ยก็ลาท่านผู้ชมไปแล้วนะคะ มากินอ่างแค่นี้แหละ ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ